แล้วเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าน่าจะเซลล์เขาจะตายแล้วน่าจะเบี้ยว เขาก็เลยจะต้องไปฉีดแบบ3 เดือนไปฉีด6 เดือนไปฉีดใช่เพราะมันตายไง จริงๆเซลล์มะเร็ง เป็นเซลล์ที่อ่อนแอแหละ เป็นเซลล์ที่ไม่สมบูรณ์
แล้วทำไมเขาดื้อยาได้
คือมันเป็นธรรมชาติของชีวิตอะถ้าเขาไม่ถึงคิวตายเขาเนาะไม่ถึงอายุตายเขาอะ แล้วเราพยายามจะทำร้ายเขาสุดท้ายเขาก็พยายามจะมีชีวิตใช่ไหม เขาก็เลยสู้
สิ่งที่คุณหมอมาเห็นเนี่ยคือเห็นชีวิตของเซลล์เนี่ยเหรอ
เห็นชีวิตของเซลล์ถูก
เห็น community ของเซลล์เห็น activity ของเซลล์เนี่ยเหรอ
ใช่เห็นการสื่อสาร ใช่ใช่อันนี้เป็นซีรีส์ที่ทำให้เราเข้าใจว่า ถ้าเรารู้จักชีวิตของเซลล์จริงๆอ่ะเราจะรู้จักเซลล์ในอีกแง่มุมหนึ่งซึ่งมันไม่มีข้อมูลชุดนี้อยู่ในระบบการเรียนการสอนใดๆเลย พวกเราถึงเดินมาถึงที่กระบวนการซ่อมและฟื้นฟูสุขภาพ
อื
เพราะเรื่องนี้ครับผมเราเห็นเรื่องนี้แหละครับผมซ่อมและฟื้น
ม ซ่อมและฟื้น
หรือ self healing
และเอ็ด
เป็นธรรมชาติ
และเอ็ด engine อะ
ของชีวิต